Race, making haters sicker, get up on my case.
In audio.
Welcome, welcome.
Gotta do my thing, running solo, no pack. Having nightmares for everything, fade to black. I tell my girl, hold up, I'll be right back. Stay smoking out and then I make a dope track.
In audio.
Lopes on my face, stacking money bigger, going through the race. Making haters sicker, get up on my case. All about figures, gotta get it all, never slip through my fingers.
In audio. In audio.
Gotta get it all, never slip through my fingers.
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กับ Map Guts and Blackpowder กันนะครับ ก็มาอยู่กับช่วงที่ทุกคนน่าจะรอคอยผมทำอยู่ครับ ก็คือช่วงรีวิวอาวุธนะครับ ทั้ง สาม ชิ้นครับที่มาในอัปเดตของเวอร์ชั่น ศูนย์จุดสิบเอ็ด นะครับ คือก็ต้องขออภัยด้วยครับที่ทำรีวิวช้าครับ เพราะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้แบบฟาร์มเงินมาไว้ล่วงหน้าครับ เลยไม่สามารถซื้อมารีวิวให้พวกคุณนั้นดูได้นะครับ บวกกับว่าคลิปนี้เนี่ยคือจะมี footage gameplay นะครับผมเกี่ยวกับอาวุธทั้ง สาม ชิ้นนี้ด้วยนะครับนะ โอเค โดยอาวุธทั้ง สาม ชิ้นเนี้ยมันก็อยู่ในคลาสเดียวกันนะครับผมทั้ง สาม ชิ้นเลยครับ ก็คือ Line Infantry นะครับ อาวุธทั้ง สาม ชิ้นครับก็จะมี Rifle มี Horse artillery pistol แล้วก็ Heavy Sabre นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูนะผม status ของตัวอาวุธทั้ง สาม ชิ้นนี้กันเลยนะครับ ก็มาเริ่มจากตัว Rifle ก่อนเลยนะ คือ Rifle เนี่ยหน้าตาของมันเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว carbine ครับ ไม่ก็ตัวนะ musket นะ แต่ถ้าพูดถึงความยาวลำกล้องของมันเนี่ยคือมันจะสั้นกว่าตัว musket ครับ แล้วก็ยาวกว่าตัว carbine นะ damage ของ Rifle นะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ถือว่าเป็น damage ที่เยอะมากที่สุดแล้วนะครับในบรรดาปืนของตัวคลาส Line Infantry นะครับ แต่สิ่งที่แลกมาครับก็คือความเร็วในการ reload เขาเนี่ยช้ามากเลยครับ อยู่ที่ สิบสี่ วินาทีนะ ส่วนกระสุนของมันเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง เม็ดด้วยกันนะครับนะ ต่อมาก็คือการเจาะนะครับผมของปืนตัวนี้นะครับ การเจาะเนี่ยของมันเนี่ยถือว่าเยอะที่สุดแล้วครับในปืนทุกกระบอกครับใน Guts and Blackpowder นะตอนนี้ก็คือการเจาะของมันเนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้า เลยนะครับ ถือว่าเจาะเยอะมากๆเลยนะ และอันต่อมาครับก็คือระยะการยิงของมันเนี่ยเยอะที่สุดแล้วครับนะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะครับ คือไม่มีปืนไหนเลยใน Guts and Blackpowder ที่มีนะครับตัวระยะหลักพันขึ้นแบบนี้นะทำให้ปืนกระบอกนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเหมาะมากๆเลยนะสำหรับการยิงระยะไกลอะไรแบบนี้คือว่าแม่นมากๆเลยครับ และปืนนี้เนี่ยก็เป็นปืนกระบอกแรกครับของ Guts and Blackpowder ที่สามารถเล็งตรงนะครับผม Iron Sight หรือว่าศูนย์หยาบได้ครับสำหรับคนที่นึกภาพไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะ มันจะเล็งประมาณนี้เลยนะครับ ปุ่มที่ใช้เล็งนะผมตัวเป้าแบบนี้จะใช้เป็นเมาส์สามนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ครับว่าเมาส์สามมันอยู่ตรงไหนครับเมาส์สามมันก็คือตัวลูกกลิ้งเมาส์ของเมาส์พวกคุณนั่นแหละครับคือให้คุณนั้นกดคลิกเข้าไปเลยครับของตัวลูกกลิ้งเมาส์ครับมันก็จะเข้าสู่โหมดการเล็งนะผม iron sight นี้ให้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นในโทรศัพท์อันนี้ผมไม่รู้นะมันเล็งยังไงเพราะผมไม่ได้เล่นในเวอร์ชันนี้นะอาวุธชิ้นต่อมาครับก็คือ Horse Artillery Pistol นะครับก็ Horse Artillery Pistol เนี่ยตอนที่ผมดูหน้าตามันครั้งแรกเนี่ยคือมันหน้าตาคล้ายกับตัว Double Barrel Pistol มากเลยครับแต่เพียงแต่ว่าเอามาอัพขนาดนะผมแล้วก็เพิ่มลำกล้องให้ยาวขึ้นครับแล้วก็ใส่พานท้ายตรงนี้นะผมเพิ่มเข้ามานะก็เลยกลายเป็น Horse Artillery Pistol แทนนะ damage ของ Horse Arty นะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า damage ครับก็ถือว่ากลางๆนะครับความเร็วในการ reload เนี่ยก็เท่ากับตัวนะครับไรเฟิลเลยครับอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ วินาทีนะมีกระสุนนะผมอยู่ หนึ่ง เม็ดด้วยกันนะครับแล้วก็การเจาะของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างจะแบบไม่เยอะอะไรมากครับอยู่ที่ ห้า นะส่วนระยะการยิงเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับก็ถือว่าไม่ได้ไกลแล้วก็ไม่ได้ใกล้เกินไปนะและปืนกระบอกนี้นะครับมันจะมีอีกหนึ่งระบบครับที่เป็นระบบนะที่อยู่ในตัวปืน Double Barrel Pistol ครับก็คือตัวระบบไกที่สองนะครับผมไม่รู้จะเรียกมันว่าไงขอเรียกแบบนี้แล้วกันนะมันง่ายดีคือระบบไกที่สองเนี่ยมันเป็นระบบครับที่เราอ่ะต้องกดตัว X ครับเพื่อจะใช้งานมันแล้วคือถ้าเกิดคุณยิงมันไปหนึ่งนัดครับคือมันจะออกทั้งสองลำกล้องเนี่ยพร้อมกันเลยครับให้พูดง่ายๆครับมันก็คือ Double Barrel Pistol ครับที่เอามา up size ครับให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เติมของให้กับมันนิดหน่อยนะครับก็กลายเป็น Horse Artillery แทนนะครับชิ้นสุดท้ายครับชิ้นที่สามก็คือ Heavy Saber ครับซึ่ง Heavy Saber เนี่ยก็จะเป็นดาบนะครับผมที่ค่อนข้างจะตรงนะครับผมแล้วก็ยาวแหลมมากๆเลยนะครับคือไม่เหมือนตัวดาบนะครับผม saber ปกติที่มันจะแบบมีส่วนเว้าโค้งนะครับนะแบบนี้เลยนะ แต่ตัว Heavy นี่คือมันจะยาวครับผมแล้วก็แหลมกว่านะครับนะมันก็จะคล้ายๆกับพวกแบบดาบยาวครับผมของอัศวินม้าครับในยุคกลางครับที่เขาใช้แทงศัตรูเวลาเออตอนที่ขี่ม้านะครับ Heavy Saber ครับ damage ของเขาจะอยู่ที่ สี่สิบสาม damage ครับก็เยอะกว่าตัว Saber ปกตินะครับและอีกสอง damage ของมันเนี่ยก็จะเท่ากับตัวนะครับตัว Hard Axe แล้วนะครับเพราะว่า Hard Axe มัน damage สี่สิบห้า นะครับความเร็วในการสวิงดาบของมันครับจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด วิครับก็ถือว่าเยอะกว่าตัว saber นะครับผมปกติเลยนะการเจาะครับผมจะอยู่ที่สามนะผมก็เท่ากับพวก saber อะไรพวกนี้เลยครับต่อมาก็คือระยะของมันนะครับสูงสุดของมันจะอยู่ที่แปดครับคือมันเท่ากับตัวขวานของ Sapper เลยครับขวาน Sapper นี่ก็คืออยู่ที่แปดนะและอย่างสุดท้ายครับก็คือตัวคูณ Headshot ของมันครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับนะคูณ หนึ่งจุดห้า นะ Heavy Saber นะครับผมมันเป็นดาบที่ คือบอกตามตรงเลยครับว่ามันนั้นไม่ได้ออกแบบมาให้ฟันนะครับมันออกแบบมาให้แทงอย่างเดียวนะครับ คือถ้าเกิดคุณไปฟันนะครับผมเชื่อไหมครับว่า runner เนี่ยตบประมาณสองหรือสามทีนะครับผมกว่าจะตายคือถ้าเป็นตัวดาบอันอื่นครับคือมันตบทีเดียวตายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพวกนั้นมันออกแบบมาเพื่อฟันนะครับแต่สำหรับ Heavy Sabre เนี่ยมันออกมาเพื่อแทงอย่างเดียวนะครับนะดังนั้นถ้าเกิดเอาไปฟันเนี่ยคือมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับคือเอาแทงดีกว่านะมันถึงจะคุ้มนะครับสำหรับ Heavy Sabre นะโอเคครับก็หลังจากนี้ก็จะเป็นส่วนของ Gameplay นะครับอาวุธทั้งสามชิ้นนี้กันแล้วครับโอเคงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปรับชมกันเลยนะ โอเคครับท่านผู้ชมเข้ามากันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารีวิว Rifle แล้วก็ Heavy Sabre กันก่อนเลยนะครับ โอเคออกมา อุจจาเอ Bomber เพื่อนเก็บเรียบไปเลยวะเดี๋ยวค่อยไปยิงด้านหน้าแล้วกัน แล้วที่ผมอยู่เนี่ยเป็นระดับ hardcore ด้วยครับซอมบี้ก็จะอึดขึ้นนิดนึง ขอภาวนาให้รอดแล้วกันนะ อืม ตรงนี้นี่คือเห็นเซิร์ฟ hardcore นี่น้อยมากเลยครับส่วนมากนี่คือเล่นปกติ เล่นแบบโหมดปกติกัน ด้านบนมีซอมบี้พังประตูเว้ย ติดตัวรับแรงกระแทก อืม โอเค อุ๊ยเก็บสามเลยเว้ยยิงทีนึง มันน่าจะแบบมาซ้อนกันนะครับ โอเค มาซ้อนกันเด้อเด้ ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ เดี๋ยวด้านบนนี่คือตรงบาร์เนี่ยผมจำได้เลยมันชอบแบบบางครั้งมี bomber มาดักตรงเนี้ย อันนี้มันดักด้านหน้าแทนเว้ย โอเค ใช้ดาบด้วยนี่แทง โอเค เพื่อนเก็บเรียบเลยเว้ย แทงเอาแทงเออ มันไม่โดนเลยวะ แทง แทงอุ้ย bomber bomber ระเบิดระเบิดโอเค แทงอืมเต็มหัว ผมว่าผมเคลียร์ตรงนี้ก่อนคือตรงนี้มันทะลุได้ครับมันยิงทะลุได้ โอเคหนึ่ง โอเค มันต้องเคลียร์ ด้านหน้าเหมือนมี sapper นะครับแล้วก็ runner ตัวอันตรายทั้งนั้น เออเอา runner ก่อนแล้วกันโอเค อันนี้ให้เพื่อนนะครับสร้าง barricade ไปนะ เพราะเหมือนภายหลังเนี่ยเหมือนคนส่วนใหญ่เขาจะรู้ trick นะครับคือถ้าเกิดเราไม่ดันรถ ไอตัวรถขนนะครับถังระเบิดมาเนี่ยซอมบี้มันก็จะไม่แห่กันมาครับ ดังนั้นนี่คือเราต้องแบบเตรียมตัวอะไรให้พร้อมก่อนครับก่อนที่จะดันไอ้รถตัวเนี้ยมาตรงนี้ได้เลย อันนี้ผมเรียนรู้จากไอ้พวกเซิร์ฟนะครับผมที่มันทำเทคนิคนี้กันนะครับ หลังๆนี่คือเจอบ่อยมาก เจอบ่อยมากๆเลยครับก็เลยเออซึมซับอะไรแบบนี้นะ เสียงไฟมึงจะดังไปไหนวะ อีกสักหน่อยแล้วกัน โอเค อุ้ยด้านหลังด้านหลัง ต้องช่วยแล้ว แทง แทงอุ้ย โอ้ย ตุ๊อือแทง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  อืม แทง แทงโอเคทางเปิดแล้ว ทำไมเพื่อนมันไม่มันไม่ไปดักตรงไอ้หลุมเลยวะ ไอ้หลุมที่มันโผล่มามันจะได้แบบ มันจะได้แบบไม่ต้อง มารับมือตรงเนี้ยมันยาก <coughs> ดันต่อไป หวังว่าคงจะมีคนเอาทอสที่แบบมันจุดไฟมาเรียบร้อยแล้ว อย่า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  โอเคดันไปเรื่อยๆดันไปเรื่อยๆ <coughs> เฮ้ยหมอเจ็บหนักมากแล้วก็ ไอ้เพื่อน โอเคให้คนนี้มันดันไปแทนนะครับ แทง ไม่ถนัดเลยเว้ยขนาดแบบนี้เฮ้ยเฮลเพื่อนโอเค thank you ล็อกขึ้นบนครับล็อกอู้หูเหี้ยระเบิด อืมแทง แทง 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 โอ้โหเพื่อน โดนเต็มๆเลยเมื่อกี้แทง แทง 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 โอเคระเบิดเรียบร้อยเอาปิง อย่าหลุดโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปิงจนแบบ จน sapper ฟันได้ไงอ่ะมีหมอไหม หมอฮัลโหล เรียกหมอแป๊บ หมอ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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ขอบคุณขอบคุณ
Ne bougez pas,
โอเค
ça risque de prendre un moment.
เออเอาเพื่อนจะรีบไปไหนอะกดระฆังทำไมอะ โอ้ เพื่อนรีบอะ จะกดทำไมยังไม่ได้สร้าง barricade เลยตรงนี้ก็ยังเคลียร์ซอมบี้ไม่ได้เลยอะ อะไรวะจะรอดไหมเนี่ย
C'est tout ce que j'ai, mais ça devrait suffire.
โอเคมันสร้างนิดนึงอะแต่ไม่รู้จะกันได้ป่ะ เฮ้ยเพื่อน อืม
Ces démons vous ont bien eu, ne bougez pas.
เฮ้ยเพื่อน ระเบิดถังระเบิด
Ces démons vous ont bien eu, ne bougez pas.
อู้ น่าจะ โอเคไม่แห้งเว้ย
C'est tout ce que j'ai, mais ça devrait suffire.
แต่ เลือดเหลือติ่งมาแล้ว โอเค <coughs> นะเดี๋ยวนะ อืมอืมมาอีกตัวเพื่อนใครก็ได้มีปืนยิงที ปืนโหลดช้า เอาค้อนตอก มันทำหลายขั้นตอนมากไอ้ปืนนะ อุปกรณ์ก็ใช้เยอะ ของจริงไม่รู้มันเยอะแยะขนาดนี้หรือเปล่า อุ้ยเพื่อนด้านหน้าโอ้มีคนรอเว้ย โอ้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  เกือบเกือบ เคลียร์ระเบิดก่อนตัวปัญหาเลย อืม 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 เฮ้ยหมอไม่นะหมอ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 เราไม่ทิ้งคุณ หมอโคตรจำเป็นอะทิ้งไม่ได้นี่ไง นี่ไง เมื่อไหร่เจคอบจะมาวะ เร็วๆจะหนีแล้วเนี่ย อุ้ย ระเบิดระเบิด เฮ้ยโอเคเหมือนผมได้ยินเสียงเพลงนิดๆแล้ว โอเค เร็วเร็วเร็วเจคอบรีบมารีบมา จนมุมแล้วจนมุมแล้ว มาเร็วมาเร็ว โอ้ยเพื่อนเฮ้ยโอโอเคแต่กู เออ go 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 ไปเลยไม่สนแล้ว คือไอ้ดาบเนี่ยผมลืมบอกไปถ้าเกิดเราเข้าโหมดชาร์จเนี่ยมันจะทำท่าเหมือนแบบ เหมือนหอกเลยนะคือมันจะ แทงนะผมคือมันมีเอาไว้พุ่งนั่นแหละนะเออเหมือนหอกแล้วก็ไอ เออเขาเรียกว่าอะไรดาบไปปืนใช่ของมัสคิดอ่ะ มันจะทำท่าแบบแทงไม่ใช่แทงดิแบบเหมือนจะเข้าชาร์จอะไรแบบนี้ จะพูดให้ดูงงทำไม
Ça risque de prendre un moment.
ลิ้นพันกัน โอ๊ยเพื่อน ซอมบี้ยังอุตส่าห์แบบข้ามมาได้เนาะ โอ้ยแต่ถือว่ารอดวะ อืม แมตช์นี้นี่คือใช้ดาบแบบ อืมบ่อยมาก ปืนนี่คือใช้นิดเดียวเพราะว่ามัน มันไอเนี่ยมันแมปมันก็ได้แคบเลย ไม่ใช่ไม่ได้แคบดิมันแคบเลยนะมันแคบแล้วมันไม่ใช่แมปไกลแล้วเนี่ย โอเค map ที่สองกันนะครับ map ซานเซบาสเตียนนะครับ แบบนี้เป็น map โปรดผมเลยนะ ไม่รู้ในอนาคตผมจะทำจัด tier list นะครับ map หรือเปล่าเพราะยังไม่ได้ทำเลย ที่ทำไปก็มีแค่อาวุธอะไรแบบนี้นะอืม โอเค ปืนทหารมาประจันบาน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบโดนไหมล่ะ ผมเป็นพวกอะไรไม่รู้ที่แบบเห็น bomber ปุ๊บนี่คือมันมันอยากยิงทิ้งเลยอะโดยที่แบบไม่ได้สนว่าแบบ เพื่อนมาอยู่แบบ ไม่ใช่เพื่อนมาอยู่ดิคือมันอยู่ใกล้เพื่อนอะไรหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันจะบึ้มไหมแบบเนี้ย เออคือผมเห็นปุ๊บผมยิงทิ้งทันทีเลยโดยที่แบบไม่ได้แคร์เพื่อนอะไรแบบเนี้ย ด้านล่างด้านล่าง ด้านล่างโอเค เพื่อนโอเคนะครับ บอกตรงๆนะ map นี้นี่คือผม ผมให้ว่ามันเป็น map ที่แบบ คนมันชอบแบบเอาไอ้หน่วยไอ้หน่วยทหารสกอตมาเล่น เยอะที่สุดแล้วนะ ถ้าเป็น map อื่นนี่มันก็มีแต่ผมให้ map นี้มันแบบมันเอามาเล่นเยอะสุดละแล้วส่วนมากคือมันเป็นคลาสไอ้คนเป่าปีสกอตก็คือ musician อุ้ย
Tout ce que j'ai,
อุ้ยโอเคช่วยเพื่อนได้ ปวดแสบหูเลยเว้ย ไม่ค่อยชอบผีสกอตเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าแบบ ถ้าไปฟังใกล้ๆนี่คือโคตรแสบหูอ่ะ รอดมาได้ไง รอดมาได้ไง รอดไม่ได้ไง อืมขี้เกียจตั้ง ตั้งลูกศร นะครับ โอเค อุ้ยระเบิดระเบิด อืมรอดเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเค <coughs> ระเบิดอีกแล้ว ใช้ดาบใช้ดาบ ใช้ดาบ ใช้ดาบ โอ้โหไม้ปิวเลย ต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวตรงนี้ซอมบี้มา โอเค ทันเว้ย เอา อย่าบอกนะว่า เอ่อต้องไปเอาแผ่นไม้จริงดิ อืม Jesus มันไม่มีโอเคหนึ่งคนขาดอีกหนึ่งเพื่อน ขาดอีกหนึ่ง ไม่อยากกระโดด คงต้องฝ่าไปแล้วอะ หรือว่าจะเอาแผ่นไม้มากันเลยแบบเนี้ย คนนี้มันเอามาเปล่าวะรู้ว่า ขึ้นไปก่อนแล้ว ข้างบนมันน่าจะเยอะมากเลย เฮ้ยชาร์จอู้แทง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 เอาแผ่นไม้เอาแผ่นไม้กลับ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  กลับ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 โอเคทันโอ้ ต่อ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 โอเคผมเอามาไว้อย่างนั้นอะ ไม่เป็นไร โอเคระวังตก ตายตาย <laughs> ฝูง runner ฝูง runner ฝูง runner อืม เดี๋ยวค่อยแบบเดี๋ยวค่อยปรับเป็นโหมดไกลอันที่สองให้ดูแล้วกัน แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยใช้บ่อยหรอกนะ ไม่ค่อยใช้บ่อยส่วนมากยิงค่อยๆกดยิงทีละนัดอะ โอเค ด้านล่าง bomber เพียบเลยเว้ยเคลียร์ก่อน อืมไอตัวนี้เพิ่งตื่น ลงไปด้านล่าง โอเค ใครเป็น sapper ก็รีบ สร้าง barricade กันลง อุ้ยเอ้ยเพื่อนโดน runner จะมาเสือก แทงแทง แทง แทงโอเคดีครับอุ้ย โอ้ ดับดับไฟดับไฟ ดับไฟ ดับไฟโอ้โหเข้าไปโดนซอมบี้เลยเว้ย ดีครับที่มันมีคนเอานับกองมาเลยสวิงดาบเร็วขึ้นอ่ะ โอเคดันไปครับ โอเคดันไปเพื่อนสวยสวย ดันไป แทงแทง โอเค เพื่อนเอ่อเอาถังระเบิดขึ้นมาแล้ว อีสกอตเพิ่งลงมาเองเหรอวะ ดันไปเพื่อน อืมถ้าถึงตรงนี้ก็สบายเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแห่กันมาเลยนะ เว้นแต่ด้านบนมันจะมาเสริมอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมไปดูด้านบนก่อนมันมากันหรือยัง เฮ้ยเพื่อนโดนแปลว่าใช่ เพื่อน เพื่อนเอาไม่ทัน เมื่อกี้ผมตี ตี runner ทีเดียวไม่ตายอ่ะสองทีอ่ะ โอ้ อย่าให้ Igniter หลุดมาได้ดิวะ เดี๋ยวมันจะแบบดันเข้ามา โอเคเร็วๆเพื่อนยิ่งเร็วแล้วรีบลงไป ดัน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  โหด้านบนมันมากันแล้ววะ What เฮ้ยยิงแขนไม่ตายเว้ย อะไรกัน damage ตรงแขนน่าจะน้อยนะครับต้องยิงตัวไม่ก็หัว ไม่ชัวร์หัวดีกว่า รับประกันเรื่อง damage อืม โอเค เพื่อนลงไปเคลียร์ด้านล่างนะเดี๋ยวต้องเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อน <coughs> เหลือตัวเดียวแล้วผมไม่อะไรแล้ว โอเคตายลงไปด้านล่างเพื่อน โอ้อีกแล้วโอ้เกือบ เอาเพื่อน เอาหมอหมอยืนแข็ง มีคนขาหักหนึ่ง อี เอ วะ เออวันนี้คนไปเปิดแล้ววะคงต้องตั้งรับแล้วโอ้โหแล้วตรงนั้นยังไม่หยุดมากันอีกเหรอวะเพื่อนลงมาก่อน มาตั้งรับตรงนี้เอา เช็ด Igniter ดับไฟดับไฟ โอ้ยโอ้ยโดนไฟลวก ตรงนี้เป็นไงบ้าง ช่วยช่วยกัน อืม อืม โอ้ยโอ้ย อืม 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 อืมโอ้เกือบเกือบจุคันจุคัน Get damn hell แทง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  โอเคเข้ามาได้ละ ผมไม่รู้ด้านล่างใต้นี้จะมี bomber ป่ะ แต่ตรงนี้เหมือนจะไม่มีครับหรือเปล่า เอ๊ะตรงนั้นสว่างแปลกๆอาจจะมีมั้งหรือว่าเป็นแค่ไฟเฉยๆอะ โอเคโอเคมีเว้ย อันนี้คาดเดามั่วนะ แต่ว่ามีเฉย อืมโอเค เพื่อนมากันครบนับถือว่าดีเลย อุ้ยตรงนี้เยอะอยู่อ่ะ จะออกไปเคลียร์หน่อยเพื่อน
Ne bougez pas, ça risque de prendre un moment.
ระเบิด ว้าวหกเม็ดเลยเว้ยไม่ค่อยแม่น โอเคตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นโหมดนะผมไกลที่สองเลยแล้วกัน เพราะว่าใช้แบบ ใช้มาแบบครึ่งทางแล้วครับนะแบบโหมดปกติเนี่ยอันนี้เป็น เป็นแบบไกลสองบ้าง ตรงนี้มันอะไรวะ hitbox ล่องหนเหรอ โอเค เพื่อนเปิดประตูได้โคตรเร็วเลย แปลว่าน่าจะแบบมีประสบการณ์อยู่ โอเค
Vous êtes blessé, laissez-moi vous soigner.
คืออัปเดตใหม่เนี่ยผมบอกเลยครับว่าตรงนี้เนี่ยมัน มันไม่ใช่ที่ปลอดภัยอีกแล้วครับเพราะหลังจากที่มันเพิ่ม bomber มาแบบ มาด้วยนี่คือแบบ คือคุณเชื่อป่ะถ้าจะกันนะมากันแถวนี้กันครับหรือไม่ก็ตรงปืนใหญ่นู่นนะ ตรงนี้มันกันไม่ได้เลยเพราะว่า bomber มันจะหล่นลงมาจากบนอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดคนที่แบบยิงไม่ทันนะ โอเคซอมบี้มากันแล้ว bomber โอ้ what the fuck กระสุนเฉียดอ๋อไม่โดน อ๋อเพื่อนตายเว้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่ายืนอย่ายืนนิ่งดิ อย่ายืนนิ่งดิครับเดี๋ยวจะตายเอา จะรอดไหมเนี่ย โอ้ย sapper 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 อืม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  เออมันมา <laughs> มันมา โหลดก่อนโหลดก่อน กระทุ้ง โว้ เอาเพื่อนแตกหนึ่ง โอเคผมว่าต้องเอาปืนใหญ่มาช่วยด้วยแล้ว เอาปืนใหญ่มาช่วยด้วยแล้ว เพราะเดี๋ยวไม่งั้นไม่รอดนะครับเอามาจัดการ bomber ตัวที่เหลือนี่ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ โอเค ตรงนี้เป็นไงบ้างวะอาจจะมีมาอยู่ แต่มันไม่เยอะเท่ากับตรงเนี้ยตรงนี้คือเป็นจุดที่ซอมบี้แห่มากันมาก อะไรอะไร runner runner โอ้ โอเคเกือบ แทง ระเบิดระเบิด เอ้าโอเค เฮ้ย เพื่อนเลือดเหลือ หลอดเดียววะเดี๋ยวไม่ใช่หลอดเดียวเดี๋ยวเหลือครึ่งหลอดโดยโดน bomber เนี่ยนะไม่รู้โดนเต็มเต็มปะ แต่ถ้าโดนเต็มเต็มนี่แบบ เลือดเหลือ หนึ่งหลอดนี่มันแปลกๆเจ็ด ทีม โดน ผมว่าผมไม่รอดอะ สวย ซันเซบาสเตียน patch ใหม่ผมรู้สึกว่ามันมันไม่น่าเล่นแล้วสำหรับผมนะ เพราะแบบมันเอา bomber มาอย่างเงี้ย แล้วคือมัน จาน แบบเดิมมันก็ยากอยู่แล้วนะแต่เอา bomber มานี่คือแบบมันยากกว่าเดิมอีกอะ รอดไปก็ไม่กี่คนเองอะ ถ้าไม่ติดที่ผมโดน runner ช้าใส่เนี่ยมันก็น่าจะรอดอยู่มั้ง เออแต่ช่างมันแล้วกันโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการรีวิวอาวุธนะครับเบื้องต้นนะทั้งสามชิ้นนะ ก็ถ้าเกิดรีวิวไม่ละเอียดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ไอ้พวก stat บางอย่างเนี่ยผม ไม่ไม่เข้าใจนะครับผมก็เลยเออรีวิวเท่าที่เข้าใจแล้วกันนะ อืมเอาเป็นว่าคลิปนี้คือไม่ได้เจาะลึกแล้วกันครับแค่มารีวิวคร่าวๆแล้วก็ให้ดู gameplay นิดหน่อยนะครับ โอเคงั้น หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และตอนนี้ช่องผมก็มีระบบ Super Thanks แล้วนะหากใครอยากจะสนับสนุนผมนะครับก็สามารถ donate ผ่าน Super Thanks กันมาได้นะครับก็จะเป็นการขอบคุณมากๆเลยนะ คลิปในวันนี้ก็บ๊ายบายครับ